เมนูใหม่มาอีกแล้วแม่ ไปลองกันกับมินิแพนเค้กแบล็คฟอเรสต์ครีมสด อือหือน่ากินสุดๆ มาดูที่ชิ้นแรกกันเลย เป็นวิปปิ้งครีมช็อกโกแลต พร้อมกับแยมสตรอเบอรี่ อือหือน่ากินสุด กับแป้งแพนเค้ก เนื้อเด้งมากแม่ ตามมาด้วยชิ้นที่สองกันเลย น้องมาเป็นครีมสด พร้อมกับไส้สตรอเบอรี่เหมือนกัน โอ้โห ก็เข้ากันไปอีกแบบนะ แล้วเรามาลองชิมกัน กับวิปครีมช็อกโกแลตแบบ ละลายในปาก ลองกินคู่กับเนื้อแพนเค้กนะ เข้ากันสุดๆไปเลย นี่แล้วแถมข้างในมีไส้แยมสตรอเบอรี่อีก